ทีนี้เนี่ย
อืม
วันนั้นน่ะพี่บูชาแล้วคือพีคมากเชื่อไหมพี่กบวันเนี้ยครบรอบ1 ปีพอดีที่หนูบูชาพระพิฆเนศมา
อืม
คือหนูไม่รู้เลยนะว่าวันเนี้ยจะเป็นวันที่หนูได้มาอัดรายการแล้วพอมาเปิดแบบว่าใน Instagram อ่ะมันจะมีขึ้น1 ปีที่แล้วเปิดมาอ่ะวันนี้เป็นวันแรกหนูก็เลยแบบ ก็น่าจะเป็นแบบความบังเอิญอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะพอวันนั้นเนี่ย เรา จะบูชาท่านมาพอดีแบบว่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือน ครั้งแรกเนาะครั้งแรกก็ขอท่านบอกว่าเราตั้งใจจะบูชาแล้วก็เหมือนตอนนั้นน่ะขออะไรมากหลายอย่างแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยบอกท่านว่าอยากฝันถึงอยากแบบว่าอยากฝันช่วยมาเข้าฝันได้ไหมอะไรเงี้ยบอกว่า
อืม อืม อืม
ถ้าองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ็นดูลูกเมตตาลูกอ่ะช่วยมาเข้าฝันได้ไหม ผ่านมาประมาณไม่ถึงอาทิตย์พี่กบ ผ่านมาประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะหนูฝันแล้วหนูก็ฝันว่าวันนั้นเนี่ยเราไปเที่ยวกับครอบครัวมั้งแต่เรามีองค์พระพิฆเนศอะ
อืม
นั่งขึ้นรถไปด้วย
อุ้ยจริงดิ
เป็นแบบองค์ใหญ่มากองค์สวยมากสีทองเราก็เอาไปไหว้ตอนนั้นอะเราไปอยู่นอกสถานที่นะเราก็ไปไหว้เราก็ไปตั้งปุ๊บอันเนี้ยคือ
ว้าว อืม อืม
ใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะทุกคน บางคนอาจจะบอกว่างมงายหรือเปล่าแต่ว่านี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราก็ไหว้
ใช่
ทีนี้เราไหว้ปุ๊บเงยหน้าขึ้นมา องค์พระพิฆเนศในฝันน่ะสีทองสีทองอลามแบบทองอลามแบบสวยงามมากพี่กบหนูเล่าแล้วหนูยังขนลุก
ป๊าด